คุณเขมมาสองครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ และจุดนี้อยู่บริเวณท้ายเขื่อนลำปาวนะครับ เราจะเห็นน้ำแห้งขอดสนิทเลยนะครับ ไม่มีน้ำที่จะส่งไปให้กับเกษตรกรหรือว่าชาวบ้านนะครับ แน่นอนครับการเก็บน้ำของเขื่อนลำปาวตอนนี้เหลืออยู่เพียง สี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสอง ถือว่ามีปริมาณที่น้อยมากทีเดียว ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มเข้าสู่สภาวะที่วิกฤตจริงๆครับ
เขื่อนลำปาวในทุกๆปีที่ผ่านมาจะมีน้ำไหลเข้าประมาณช่วงเดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนกันยายนราวๆสามสิบวันประกอบกับจะมีพายุฝนเข้ามาตกตลอดพอพ้นจากเดือนกันยายนพายุฝนไม่เข้าจึงเริ่มรู้ว่าเกิดความผิดปกติแล้วสาเหตุหลักสภาพอากาศในปีนี้ไม่เหมือนเดิมสังเกตจากฝนจะตกในที่แคบๆแต่มีปริมาณมากอ่างเก็บน้ำลำปาวถือเป็นหัวใจของภูมิภาคนี้ทุกปีจะมีปริมาณน้ำเกือบ สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรปีนี้ถือเป็นปรากฏการณ์ตั้งแต่เริ่มสร้างเขื่อนมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึงปัจจุบันยังไม่มีปีไหนแล้งเหมือนปีนี้จนเห็นสันดอนดินโผล่กลางอ่างลำปาว
ปีนี้ ชาวภาคอีสานเนี่ยจะต้องเจอกับภาวะอย่างนี้อีกเนี่ยอย่างน้อยผมว่าประมาณ สี่ถึงห้าเดือนนะครับเพราะว่า ช่วงตั้งแต่ธันวาไปจนถึงสิ้นเมษาไปเนี่ยช่วงเนี้ยโอกาสที่ฝนจะตกนี่มันน้อยมาก ฝนเนี่ยจะไปเริ่มตกอีกทีเนี่ยประมาณ เดือนพฤษภาคมนะครับพฤษภาคมเนี่ยจะตก จะตกเนี่ยเฉลี่ยแล้วทุกปีเนี่ยประมาณ ยี่สิบวันนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าโอกาสที่เกิดอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ไหม
เขื่อนลำปาวนี่จ่ายน้ำให้กับกี่จังหวัดในภาคนี้ครับ
เอ่อในในในคลองส่งน้ำแล้วเนี่ยเราเราจ่ายน้ำในพื้นที่ชลประทานนะครับ เอ่อเป็นพื้นที่ประมาณเอ่อเฉพาะในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
นะครับส่วนในในอาคารทิ้งน้ำหรือเราเรียกว่าอาคาร River Outlet นะครับตรงนี้เราจะระบายน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศแล้วก็ส่งไปช่วย สำหรับ จังหวัดที่อยู่ในริมน้ำชีนะครับก็คือมีตั้งแต่จังหวัด ร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธรนะครับแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดเหล่านี้ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำจากเขื่อนลำปาวโดยจะมีสถานีสูบน้ำสูบน้ำจากแม่น้ำชีขึ้นไปทำการเกษตรได้นะครับแต่ปีนี้ฤดูแล้งข้างหน้านี้ ตอนนี้น่าจะมีโอกาสน้อยนะครับหลายจังหวัดเริ่มประกาศ งดส่งน้ำให้กับ พื้นที่เพาะปลูกแล้ว บนสันบนสันตัวนั้นเนี่ย
ฮะ
บนสันตัวนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจากระดับน้ำทะเล
ครับ ฮะ
แต่ปีที่แล้วเนี่ยน้ำจะสูงกว่านั้นไปอีกยี่สิบสองเซน
ฮะ
จะเห็นรอยคราบ
คาบน้ำ
นะครับ รอยคราบนั้นไม่ใช่หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่
ครับ
งร้อยหกสิบสี่จุดสองสอง ตรงที่คราบนั้นนะฮะที่รอยคราบนั้นคือระดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสองสอง แต่ปีนี้เนี่ยตรงนี้นี่ก็คือแค่
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบหกเท่านั้นเอง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เห็นไหมฮะตั้งเกือบแปดเมตร
อืม
ที่หายไปซึ่งปีถ้าเป็นปีปกติเนี่ยตอนนี้ น้ำจะล้นตรงนี้แล้วจะเต็มตรงนี้หมดแล้ว
อืม
ปีนี้ปีนี้ ลำบากแน่ครับลำบากแน่
เขื่อนลำปาวถือเป็นดัชนีชี้ชัดที่ดีในภูมิภาคอีสาน หากเขื่อนลำปาวไม่มีน้ำ เขื่อนที่อยู่ใกล้กันก็จะไม่มีน้ำเหมือนกัน และอาจมีความเป็นไปได้สูงที่อ่างเก็บน้ำลำปาวจะแห้งขอด เวลานี้เหลือน้ำในอ่างลำปาวเพียง สี่ร้อย กว่าล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะต้องส่งน้ำไปอีกเกือบ ยี่สิบ วัน จะเหลือน้ำในอ่าง สามร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร และไม่สามารถนำน้ำมาใช้ได้ทั้งหมด เพราะช่วงก้นอ่างจะต้องเหลือน้ำติดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร โดยจะเหลือน้ำใช้ในแต่ละเดือนประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ถือเป็นวิกฤตที่หลายคนไม่เคยพบเห็นมาก่อน โดยเฉพาะเกษตรกรในภาคอีสาน สมชัยหวนหอมถ่ายภาพ ภาสพล โตหอมบุตร ฮาร์ดคอข่าว รายงานครับ